ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ เอาหลวงปู่ทวดทิมเอนะครับผม หลังเตารีดนะครับผม เนื้อจะออก แดงๆนะครับผม องค์นี้เนื้อจัดๆนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผม ความสวยความคลาสสิกนะครับ ขององค์พระนะครับ องค์นี้ก็ <coughs> ไปได้ที่ ตลาดจตุจักรนะครับผม ลำพูนนะครับ ก็ ดูฮะคราบดินเบ้านะครับ องศาแดงๆนะครับ โอ้โหองค์นี้ฮะ ครับคราบขี้เบ้ายังติดอยู่นะครับผม ก็คือว่าเป็นพระที่ มีความสวยสดงดงาม ติดหูชัดเจนนะครับ สวยมากๆนะครับผมนะ การแต่ง ขอบนะครับผม ดูข้างหลังนะครับผม คลาสสิกนะฮะ ก็หลวงปู่ทวดหลังเตารีดก็สร้างปีพศสองพัน ห้าร้อย อ่า สองพันห้าร้อย สองพัน ห้าร้อยศูนย์ห้านะครับผม ถือว่าเป็น พระที่สวยๆก็ ราคาเช่าหาก็แพงอยู่นะครับผม แต่สำหรับพวกรากหญ้าอย่างพวกเรานะครับผม รากหญ้าอย่างพวกเราก็ถูกนะครับ ซื้อกันราคาแบ่งปันกันครับผม ก็ บางอย่างก็ แพงเกินไปก็พวกเราก็กำลังไม่ถึงนะครับผม วันนี้ก็ได้เอาความสวยงามเนื้อ แดงๆนะครับผม ครับ มีทั้งเนื้อแก่ทองแดงแก่ทองเหลือง ออกเหลืองก็มีนะครับผม แล้วก็นวะนะครับผม นวะก็มีนะ ดู นะครับคลาสสิกนะครับผม วันนี้ก็ เอาความสวยงามนะครับ มาให้ชมกัน นานๆจะพบเจอนะครับเนื้อแบบนี้นะครับผมแดงแป๊ดนะครับ องค์จริงจะสวยนะครับองค์จริงสวย นะ นะ ความสวยความธรรมชาตินะครับผม